สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพา ท่านผู้ชมมาพบกับสุดยอดสมุนไพรอีกตัวหนึ่ง ที่ที่ทุกคนพากันมองข้ามครับ คือสุดยอด ของสมุนไพรอีกตัวหนึ่ง ไปดูกันเลยครับ นี่คือ สุดยอดแห่งความสุข เป็นสมุนไพรครับ ที่คนมองข้ามพากันไถถิ่มครับ ต้นกระพังโหมครับ เครือกระพังโหมหรือว่า ตดหมูตดหมา นี่คือสุดยอดสมุนไพรนะครับ บำรุงร่างกายแรงดีไม่มีตก อืม ภรรยาคนไหนที่เห็นสามีแรงไม่ค่อยดีเอาไปให้ต้มให้กินนะครับไอเด้อ รับประกันคุณภาพ ตดหมูตดหมา กินแล้วแรงดีไม่มีตก สุดยอดแห่งสมุนไพรบ้านเฮา ต้มให้สามีกินสามี มีเรี่ยวมีแรง ภรรยาก็จะอารมณ์ดี นอกจากจะเป็นยากำลังดีแล้วก็ยังเป็น โอ้สมุนไพรหลายอย่างครับ แก้ลำไส้พิการ แก้ไข้ตัวร้อนขับพยาธิ แก้ตานขโมย แก้คัน แก้คน ฝืนไขไหม้ก็ได้ครับนี่ กระพังโหม คนบ้าห้าวพากันมองข้ามกับไถทิ้ง ฟันทิ้ง น่าเสียดายครับ ต้มกินวันละหก เจ็ดใบเนี่ยโอ้รับประกันความคึก กระพังโหม ตดหมูตดหมา ลองทดสอบเบิ่งครับ ผัวสิแข็งแรงดี เมียสิอารมณ์ดีตลอดกาล นี่คือรากครับ รากกระพังหูกระพังโหม หรือว่าตดหมูตดหมา โอ้ต้มดีกันครับนี่ สามีได้กินน่ะกำลังดี เมียก็จะพออารมณ์ดีไปนำเด้อนี่เด้อแต่ผัวกำลังดีนี่ อย่ามองขามนะครับเด้อบ้านเฮา หลายคักพี่น้อง จะไถทิ้งโดยได้ประโยชน์เด้อครับเด้อนี่ของดีบ้านเฮา ครับขอบคุณครับ